สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์ พาลุยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้าน เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ที่ขยายปากไว้ครับ กว้างสะใจครับ แต่เราต้องมาดูกันว่า วันลุ้นกันอีกว่าตอนเกี่ยวจะเป็นยังไง
เนี่ย ไล่สดในลุงดู
นะครับ ลองดูครับ ตอนนี้ก็หนวกกุ้งรถใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีเกี่ยวพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวนี้ต้องเช็คครับ
ตามนี้ครับ
นี่ก็
มาถึงก็ใส่เลยครับ
คอสปริงนะครับ จริงๆยันม่ามันไม่ติดตรงนี้หรอกครับ แต่ว่ามันเป็นชุดของมันผมก็เลยใส่ไปเลยครับ ส่วนมากยันม่าจะไปติดตรงนี่ครับ ตัว เขาเรียกอะไรตัวสับตัวที่สองนะครับ
อ๋อ เอ้า มันคุยกันไงมันบอกว่า เดี๋ยวผมเคลียร์กับเขาก่อนพี่บอกเงี้ย
นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้เหนื่อยใหญ่
นี่ครับ ก็รถปีเข้าปีที่สี่นะครับ สี่ปีแล้วครับ สี่ฤดูกาลนี้ครับ ก็โอเคครับ ตู้เบา จัดเรียบร้อย โอเค เพิ่งมาถึงนะครับ <laughs> มาถึงก็ ลงจากรถตัวเองก็ วิ่งเข้ารถเกี่ยวนะครับ เพราะพรุ่งนี้มีเกี่ยว ต้องทำให้เสร็จครับ วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนสเตอร์ครับ
เออ
สเตอร์ลูกดาวนะครับ ตัวให้มันเร็วขึ้น ให้มันกวักเร็วขึ้นอีกหน่อยนึง นะฮะ
แทนที่จะเคลียร์ให้จบตั้งแต่เมื่อวานเขาก็น่าจะบอกหมวยตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
นี่นะครับ
พี่ก็ถามมันแล้วว่าพี่ก็ถามแล้วเอาไงกลับพร้อมพี่ไหม
ก็ รอยเชื่อมก็
ตังเลย
โอเคนะครับ
ตังอะตังที่เคลียร์เคลียร์ตังวันเนี้ยพี่ฝนเอามาเอาไปให้นะพี่สอน
อืม
นี่ครับมันก็เกี่ยวดันขยายออกมา ห้าสิบเซนนะครับ แต่เหมือนดูใหญ่มาก
ไปได้หมดแล้วนะ
ทีแรกก็อยู่ประมาณนี้ฮะ
เออ
อยู่เทียบล้อพอดีตอนนี้ก็กว้างออกมาสุดนี้เลย
อู้อืม
พี่สอนคนเดียวมีพี่สอนคนเดียวนั่นแหละที่เขาจะฟังเขายังพูดกับเหมยอยู่บอกว่า เขาทำแบบนี้ไปอ่ะ มันเป็นเพราะเขาพลาดไปใช่ไหมเขาก็บอกว่ามันมันเสียไปถึงพี่สอนด้วยเขาก็เสียใจแบบเสียไปถึงพี่สอนเพราะว่าพี่สอนที่ตาบาปให้
เนี่ย คอสปริงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บสีหน่อยครับช่างลืม เดี๋ยวจะเก็บสีตรงนี้หน่อยนึง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลูกปุงลูกปืน
ถึงแล้วเนี่ยกำลังทำพี่กำลังทำรถอยู่
โรลเลอร์ก็ ไม่แตกสักตัวครับ ก็ยังพอได้อยู่
อ่าอ่าพี่กำลังทำรถเกี่ยวอยู่
ก็มีสายพาน สองสามตัวครับที่ต้องเปลี่ยน
ได้พักเลยพี่ กูจะถึงแต่บ่ายแล้วรถรถเกียร์แตกไม่เฉย ไม่ถึงแต่บ่ายโมง
ทีนี้ที่แรกผมว่าจะมาขยับออกมานะครับ แต่พอดีทีมช่างเขาปาดให้เลย ก็ลองใช้ดูก่อนครับจะเป็นยังไง ปาดก็โอเคครับสวยดี โล่งดีครับ เดี๋ยวก็เอา ซื้อมาแล้วครับ
มันบอกหมดเลยบอก
เกียร์ปล่อย ซื้อมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวใส่
บอกน้องอีกอย่างนึงบอก ว่าเออเดี๋ยวกันน้องเมื่อแล้วน้องโทรหาเด้อ
อะไรแต่อะไรตัวนี้ไม่มีครับ
ไม่ทวง
บูท
บอกว่าเมื่อสองเออสองเออ
ตัวยก ตัวนี้เหมือนแท็กผมจะเอียงๆหน่อย
โอ้คนเนี่ยวะเนี่ย
เนี่ย แท็กจะเอียงๆเข้าหน่อยนึง ผมไปถามแล้วว่า บูทตัวยกครับสึกแต่ว่าปัญหาคือไม่มี อะไรต้องรอสั่งครับ
วัด
ไม่รู้จะเป็นยังไง
มาตัวไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็รถ สี่ บี ก็ไม่มีอะไรมาก
เนี่ย
ถอดตัวนี้ออก เดี๋ยวต้องถอดเช็คก่อนครับ ยันมาจะดีอย่างหนึ่งครับมีระบบโซ่หมดเลย นี่ก็โซ่ครับ สายพานจะมีไม่กี่เส้นครับ เดี๋ยวให้ดูปากครับ ปากเกี่ยว โคตรถูกใจเลยครับ ใหญ่มากอลังการจริง ดูแบบ อย่างนี้ไม่มีเหยียบข้าวครับ ถ้าผ่านนะ ถ้าเกี่ยวได้อะไรเงี้ย ก็วัดดูแล้วครับ สองเมตรห้าสิบครับ แค่ปากเกี่ยวนะครับ ถ้า ถ้าเอาสุดก็อยู่ประมาณสองเมตร หกสิบห้าครับ เกือบสองเมตรเจ็ดสิบครับ ถึงตรงที่ว่าเนี่ยที่น้องเขาขันเนี่ย แค่ตรงปากเกี่ยวคือสองเมตรห้าสิบครับ ตรงใบมีดอยู่ สองเมตรห้าสิบ นี่ก็จะมีเปลี่ยนโซ่ โซ่คอครับ โซ่ลำเลียงคอ หนึ่งชุด โซ่ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ตึงสุดแล้วนะครับ ต้องตัด สุดแล้วสุดเกลียว
งานเหลืออยู่นั่น
เหมือนมันจะฟ้องแดง ถึงว่าว่าจะก็เดือดร้อน ไม่ใจว่างเลยแหละ
ลูกปืนตัวนี้ก็
โทรมาขอตำแหน่งก่อน
ยังมีปัญหาครับ
ของแท้เนาะเสียผลเนาะ
สายพานตัวนี้ก็ยังอยู่ดีครับ สายพานตัวเดินก็สายพานตู้
ทำอะไรอีก
ยังใช้ได้อยู่ครับ
เอาตัวเลข
พอแล้วครับพี่ เดี๋ยวเอา ตัวนี้เอากิฟตัวนั้นออกถอดกิฟเงินกิฟนะ กิฟโซ่นะ
อืม
เออถอดออก เดี๋ยวจะสลับโซ่
ดึง ดึงออกบ่
กิฟเฮ็ดเป็นบ่
ดูบ่
ต้องหยอดนะครับ กลับมาหยอดน้ำมันใหม่มันยังฝืดๆอยู่ ตอนนี้ก็ เหมือนช่างเขาจะยัดแป๊บมานะครับ แต่ทำไมยัดไม่สุด
ก็มีซี่เหลือผาผาขาดขาดขาด
ยัดแป๊บนะครับ ยัดยัดขึ้นมาตรงนี้ไม่มีขาดครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าชอบตรงนี้นะครับเนี่ย ใหญ่ดีครับใหญ่ดี
ง่ายเลยวะ
อลังการ เดี๋ยวต้องดูตอนเกี่ยวครับ อีกทีถึงจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนเกี่ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้องเซตระบบให้เข้าที่ก่อนครับ เพราะพรุ่งนี้เริ่ม น่าจะประมาณพรุ่งนี้ว่าประมาณอยู่ประมาณสักห้าไร่ครับ นี่ครับระบบ
เนี่ย
ระบบครับ
เงี้ยวเนี่ยนี่
ระบบครับ โอเค ปืนพวกนี้ ยังแน่นอยู่ครับ ยังแน่นอยู่ ปิดเป๊ะ
ดึงออกเลยบ่
ก็หลุดมาหนาเลย
โอเคก็ ประมาณนี้ครับ พ่อไอตัวหยอดน้ำมันเขาอยู่ไหน เออเอาใส่น้ำมันมาหยอดเลย
บอกว่าหด
ฮะ โอเค นี่ครับเพื่อนโซ่ทั้งนั้น ตัวนี้ก็
หมุนไหนหน้านี่
เริ่มแหลมแล้วครับ
หมุนไหนอยู่นี่
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ <coughs> นี่ครับผมว่าจะเปลี่ยน ตัวนี้ ให้มันเร็วขึ้น เดี๋ยวต้องวัดดูครับว่า กี่ฟัน น็อตยึดสามตัว ไม่เหมือนของคูโบต้าอีก เหมือนของคูโบต้าจะใส่พวกสเตอร์เวฟได้ครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ ฝั่งนี้ก็คอสปริงฝั่งนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงเกี่ยวเดี๋ยวผม เอามาให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม เสี่ยพจน์พาลุยด้วยนะครับ สวัสดีครับ